ครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีสาระสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ใต้ต้นสาระนะครับ ออกดอกสวยๆนะครับ ที่ว่ามีสาระคือต้นนี้นะครับท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ เป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้านั่งตรัสรู้นะครับ ใต้ต้นนี้นะครับเขาเรียกว่าต้นสาระนะครับ ครับ เล็กๆน้อยๆฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับขวัญรถกับข้าวซิ่งครับ กับเจ๊จุ๋มครับลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอด นี่แหละครับ อุดหนุนได้นะครับ ราคาเป็นกันเอง ครับกับตำส้มปลามืดของเรานะครับ วันนี้นี่เลยนี่กำลังตำแซ่บๆนะครับ อุดหนุนได้นะครับที่สี่พระยานะครับ ในตอนเที่ยงๆเลยนี่มีอาหารเยอะแยะเลย ข้าวเหนียวไก่ย่างมีนะครับ
เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครับ
ครับ
เที่ยงถึงบ่ายโมงครับ
เที่ยงครึ่งถึงเที่ยงกว่า
เที่ยง เที่ยงครึ่งเขา
เที่ยงหน่อยๆ
บอกมาหรอกเขาบอกว่าเที่ยง
5:30ถึงเที่ยงกว่า
เออ
ประมาณนี้ครับ นี่ครับอุดหนุนกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีร้านค้าไม่เยอะเท่าไหร่ ครับแล้วก็นี่ถัดไปขวัญรถกับข้าวซิ่งครับเจ้าเดิม
เลือกมาเลยนะคะ เจ้าเดิมเสียงเดิมครับ
ครับคนเดิมเสียงเดิมครับเมียคนเดิมครับ <laughs>
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีเมนูกับข้าว
ครับนี่ครับ
เลยเอาเมนูอันนี้แทน
สว่างกับข้าวซิ่งครับ เป็นแม่ค้าของรถผมครับ ครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ